เป็ดมา เย้
ตอนนี้นะคะเราจะให้น้องๆนะคะ แนะนำชื่อกันก่อนนะคะว่าใครชื่ออะไรแล้วก็รับบทเป็นตัวอะไรกันบ้างนะคะ
ชื่อน้องไอวี่ค่ะ รับบทเป็นแม่เป็ดค่ะ นั่นคือ
เป็ดครับเย้
ชื่อน้อง Mermaid รับบทเป็นเป็ดขี้เหร่ ชื่อ น้องข้าวกล้อง เป็นพี่เป็ด
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ นิทานเรื่องนี้นะคะมีชื่อเรื่องว่าลูกเป็ดขี้เหร่นะคะณป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีแม่เป็ดอยู่ตัวหนึ่งกำลังนั่งฟักไข่อยู่เป็นเวลานาน แล้วไข่ใบแรกก็แตกออกมาเป็นลูกเป็ด สองตัว ลูกเป็ดก็ได้นั่ง แม่เป็ดได้ฟักไข่ออกมาสองฟองเป็นลูกเป็ดสีเหลืองสองตัวแต่ว่ามีไข่ใบใหญ่อยู่หนึ่งใบที่ยังไม่ยอมฟักออกมาสักที แม่เป็ดก็เลยนั่งกกไข่ต่อไป แล้วต่อมา ลูกเป็ดตัวนั้นก็ได้แตกออกมาจากไข่ แต่ว่า ลูกเป็ดตัวนี้นั้นมีหน้าตา แปลกที่สุดนะ มีขนสีเทาลำตัวใหญ่แล้วก็คอยาวแม่เป็ดเห็นลูกเป็ดตัวนี้แล้วก็นึกสงสัยว่าเจ้าเนี่ยใช่ลูกของข้าหรือเปล่า หลังจากนั้นเจ้าลูกเป็ดก็ได้จิกแล้วก็รุมตีเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่ ทั้งสองคนก็ได้ทะเลาะกันจนทำให้เจ้าลูกเป็ดขี้เหร่เนี่ยน้อยใจแล้วก็เดินออกจากกลุ่มนี้ไป หนีจากพี่น้องเขาไป แล้วพี่น้องสองคน ลูกเป็ดขี้เหร่ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่เหมือนใครเลยแล้วก็โดดเดี่ยวมากๆทำให้เขา เดินไปเรื่อยๆระหว่างทางที่เขาเดินไปเรื่อยๆนั้นก็ยังไม่รู้ว่าจะไปอยู่ตรงไหน ทำให้เขาได้หันไปเจอกับบ้านหลังหนึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยมีคุณยายอาศัยอยู่ แล้วก็มีเจ้าลูก แมว แล้วก็มี แม่ไก่อีกหนึ่งตัว เจ้าลูกเป็ดขี้เหร่พอมาถึงบ้านหลังนี้ก็นึกว่าจะต้องขออาศัยอยู่บ้านหลังนี้สักหน่อยแล้ว คุณยายนั้น วันหนึ่งคุณยายก็จะมีไข่จากแม่ไก่วันละหนึ่งฟองคุณยายก็เลยคิดขึ้นมาว่า
เราเลี้ยงลูกเป็ด ตัวนี้ เอาไว้ดีกว่า จะได้ไข่เป็ด ถ้ามีหนึ่งฟอง
คุณยายก็ตัดสินใจว่าจะเลี้ยงเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่ตัวนี้เอาไว้เพื่อที่จะได้ไข่เป็ดเพิ่มหนึ่งฟองแต่ว่าเวลาผ่านไปแสนนาน เจ้าเป็ดตัวนี้ก็ยังไม่ออกไข่ให้คุณยายสักทีจนทำให้เจ้าแมวที่อาศัยอยู่ในบ้าน พูดขึ้นมาว่า หลังจากนั้นเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่ก็อยู่บ้านหลังนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว เขาก็ได้เดินต่อไปอีกเหมือนเคย ขี้เหร่ตัวนี้ก็เดินต่อไปเรื่อยๆ จนมาถึงป่าแห่งหนึ่งที่บริเวณริมลำธาร เวลาผ่านไปนานแสนนานเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่ตัวนี้เขาไม่รู้เลยว่าตัวเขาเนี่ยโตขึ้นแล้วก็มีสีขาวลำตัวใหญ่แข็งแรง จนกระทั่ง มีเจ้านกสามตัวที่กำลังบินเล่นน้ำอยู่ เจ้านกพวกนี้เป็นนกแสนสวยที่กำลังบินเล่นน้ำอยู่บริเวณริมลำธาร เจ้าลูกเป็ดขี้เหร่ก็คิดในใจว่าน่าจะบินลงไปให้เจ้านกสามตัวนี้จิกเขาให้ตายเสี่ยงดีกว่าอยู่แบบขี้เหร่แบบนี้ แต่ว่าทันใดนั้นเขาก็ได้ก้มลงไปมองในน้ำ แล้วก็เห็นว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เป็นลูกเป็ดขี้เหร่อีกต่อไป เขาเป็นเจ้านกสีขาวแสนสวย ที่มีปีกสวยงามเหมือนเพื่อนๆทุกคนของเขา เขากลายเป็นนกแสนสวยไม่ใช่ลูกเป็ดขี้เหร่อีกต่อไป เพื่อนๆทั้งสามตัวก็เลยบินเข้ามาทักทายกับเจ้าลูกเป็ดตัวนี้
สวัสดี เจ้านกแสนสวย เจ้าเป็นนก ที่สวยที่สุด เท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลย เจ้า มาอยู่ฝูงเดียวกับเราดีไหม เราบินไปด้วยกันดีเถอะ ทำไมตัวนี้ไม่มี ได้สิ เราเป็นนกแสนสวยนะ เราไม่ใช่ลูกเป็ด ไม่ใช่ แล้ว
แล้วเจ้าลูกเป็ดตัวนี้ก็บินไปกับเพื่อนอย่างมีความสุข
บินเลยบิน
แล้วเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่ตัวนี้ก็ไม่ได้นึกลำพองใจเมื่อวันก่อนที่เขาเคยขี้เหร่แต่วันนี้เขาเป็นหงส์แสนสวยนั่นเองนิทานเรื่องนี้จบแล้วขอเสียงปรบมือ นะคะ มองกล้องนะคะลูก หนึ่งสองสาม สำหรับวันนี้นะคะก็จบการแสดงของตัวละครโลเล็กแล้วนะคะ ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนน้องๆนะคะ ให้มีความกล้าแสดงออกนั่นเองนะคะ